ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดแบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนโค้ดแบบฟรีๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับมีการแจกโค้ดแบบฟรีๆแน่นอน 100% นะครับแล้วก็มีการสอนรับของฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวของฟรีให้ดูทั้งหมดเลยนะครับเนาะว่าของฟรีมีอะไรบ้างนะครับและทุกคนนะครับสามารถรับอะไรได้บ้างเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมแบบว่าดีๆจากพี่เนี่ยนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีทุกวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับเนาะก็คือของฟรีวันนี้นะครับก็เป็นการแจกโค้ดแบบฟรีนะครับยังมีคนจำได้หรือเปล่านะครับที่พี่ให้โหวตหมายเลข1กับหมายเลข2เมื่อวานนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่ไปสรุปคะแนนมาแล้วนะครับเนาะแล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนเข้ามาร่วมเล่นสนุกกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะต้องขอบคุณจากใจเลยนะครับทุกคน เพราะว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือแบบว่ามาคอมเมนต์นะครับแล้วก็หมายเลขที่ชนะในสัปดาห์นี้นะครับก็ไม่ใช่อะไรนะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของหมายเลข2นี่นะครับเนาะหรือว่าสกินนะครับเนาะคาตานะนี่นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้มีการแจกคาตานะแบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของคาตานะแบบฟรีๆนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนรับแล้วกันแล้วก็แจกโค้ดไปในตัวนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับจะมีการรับสกินหมัดแบบฟรีๆด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของสกินหมัดแบบฟรีๆนะครับเนาะก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์1แชร์หน่อยละกันนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มแบบว่ารายงานกิจกรรมดีกว่านะครับหรือว่ารีวิวกิจกรรมดีกว่านะครับก่อนที่จะไปแจกโค้ดนะครับทุกคนกิจกรรมตัวแรกนะครับก็เป็นทางด้านของสกินคาตานะตัวใหม่นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวแรกนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของสกินคาตานะตัวนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นสีฟ้านะครับเนาะออกประมาณสีดำอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของสกินคาตานะตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคน และพี่ได้ข่าวมาว่าจะทำการแจกให้แบบฟรีๆด้วยนะครับสำหรับสกินคาตานะตัวนี้นะครับสายฟรีนะครับก็เตรียมตัวละกันนะครับเนาะสำหรับสกินคาตานะตัวนี้นะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าสุดแน่นอน 100% นะครับเนาะเพราะว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับแต่ตอนนี้ในเซิร์ฟเวียดนามนะครับก็คืออัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็รออีกไม่นานแน่นอนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าทุกคนจะได้แน่นอน 100% นะครับเนาะในส่วนของสกินคาตานะตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ ต่อมานะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะถ้าพูดถึงเรื่องคาตานะแล้วนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า skin คาตานะในปัจจุบันนะครับหรือว่าในเกมของเรานะครับเนาะก็มีการแบบว่าแจกให้แบบฟรีนะครับเนาะในส่วนของแบบว่าเกมนะครับเนาะก็คือเป็นเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็มีการแจกให้แบบฟรีๆเหมือนกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอน 100%นะครับเพราะว่ามีการอัปเดตเข้ามาแจกให้แบบฟรีนะครับเนาะก็คล้ายๆคาตานะประมาณเลยนะครับเนาะต่างแค่ว่าเป็นสีบัวนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะในส่วนตรงนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าในส่วนตรงนี้นะครับเนาะเราสามารถซื้อคาตานะได้ด้วยเหรียญนะครับเนาะในอนาคตนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีทางด้านของคาตานะแล้วก็ขวานแล้วก็มาเชเต้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของคาตานะแล้วก็ไม้เบสบอลนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin มาตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ skin มาตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับเนาะน่าจะเป็นปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้ก็คือสุดจัดแน่นอน 100%นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะได้แน่นอน 100%นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นทางด้านของนะครับเนาะก็คือแบบว่า skin หมัดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับและที่สำคัญนะครับก็คือสามารถแลกได้ด้วยผนึกนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin หมัดตัวใหม่นะครับเนาะก็สะสมผนึกคริสตัลได้เลยนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับแต่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยจะได้เสียเพชรเหมือนเดิมนะครับทุกคน อย่าว่าพี่ไม่บอกละกันนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟนอกนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถแลกได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอน 100%นะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะอีกไม่นานแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า skin หมัดตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าโคตรสวยเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าทุกคนอยากได้แน่นอน 100%นะครับเนาะและมาถึงจนได้นะครับเนาะช่วงที่เวลาทุกคนแบบว่ารอคอยมานานนะครับเนาะก็เป็นช่วงที่แจกโค้ดแบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin คาตานะแบบฟรีๆนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้มีการแจกให้แบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับก็คือคลิปนี้พี่แจกให้แน่นอน 100%นะครับแต่ก่อนอื่นพี่ขออธิบายนิดนึงก่อนละกันนะครับสำหรับเกี่ยวโค้ดนะครับก็คือ เกี่ยวกับโค้ดนะครับเนาะถ้าคนไหนเอาไปใส่แล้วนะครับพี่ขึ้นให้แล้วถ้าเอาไปใส่แล้วนะครับมันขึ้นว่าใส่โค้ดสำเร็จนะครับก็แสดงว่าทุกคนนะครับเนาะจะได้โค้ดนะครับทุกคนหรือว่ามีคนได้โค้ดไปแล้วนะครับแต่ถ้ามันขึ้นว่าแบบว่าทุกคนเอาไปใส่แล้วมันขึ้นว่านะครับเนาะมีคนถูกใช้ไปแล้วนะครับอันนี้นะครับก็คือแบบว่ามีคนได้ไปแล้วนะครับเนาะโค้ดของพี่จะได้แค่3คนเท่านั้นนะครับทุกคนย้ำนะครับเนาะว่าจะได้แค่3คนเท่านั้นนะครับเนาะส่วนที่เหลือจะไม่ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับพูดง่ายๆก็คือใครเร็วใครได้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีนะครับก็รีบไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขึ้นโค้ดไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโค้ดนะครับก็รีบไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโค้ดดีๆประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นโค้ดที่ทุกคนต้องการแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็น skin คาตานะนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่านานๆทีนะครับจะได้มาแจกนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ารีบเอาไปใส่ได้เลยนะครับในส่วนของโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอน 100% นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดสุดๆนะครับเนาะหรือว่าโค้ดจะจัดแบบนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะก็คือเป็นโค้ดที่แบบว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้มานานนะครับเนาะก็รีบไปใส่ได้เลยนะครับและถามว่าถ้าผมไม่ได้โค้ดผมจะได้อะไรนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าไม่ได้โค้ดนะครับพี่ก็มีแบบว่ากิจกรรมสต็อกให้หรือว่ากิจกรรมสำรองให้นะครับก็คือสำหรับกิจกรรมสำรองนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของคลิปนี้นะครับถ้ามีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับก็คือเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าคลิปไหนคนดูเยอะเดี๋ยวพี่แจกเพชรให้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือยังไม่เข้าใจนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าดูคลิปพี่ให้จบก็พอนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ทุกคลิปแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปไหนนะครับที่แบบว่ามีคนดูเยอะเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มคอมเมนต์แจกเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะก็คลิปนี้นะครับเนาะเอาเป็นว่าพี่ขอตัวจบเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะอันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่า อยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย